สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงกับ KungChae ค่ะ วันนี้นะคะกุ้งจะทำคลิปแรกนะคะที่เป็นคลิปรายสัปดาห์กันนะคะ มาดูกันว่าแต่ละราศีนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากราศีแรกเลยนะคะ ราศีมังกร สำหรับราศีมังกรในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของการงานช่วงนี้นิ่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลย จากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวด้วยนะคะ พยายามนิ่งๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบทำอะไรเร็วจนเกินไปนะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆทำ มีปัญหาอะไรค่อยๆแก้นะคะ เขาบอกว่าในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีคนเก่าๆติดต่อกลับเข้ามาด้วย นั่นหมายถึงนะคะ อาจจะเป็นคนรักในอดีตก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ หรือเจ้านายเก่าอะไรก็ตามที่เป็นคนในอดีตมีการติดต่อกลับมานะคะ หรือสำหรับบางท่านเนี่ย เรียกว่ายังยึดติดกับคนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในมุมมองของความรักจนรู้สึกว่าอยากจะพักก่อน ยังไม่อยากจะเดินหน้า ยังไม่อยากจะทำอะไร แม้ว่าจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วก็ตามนะคะ ส่วนเรื่องการเงินช่วงนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีมังกรค่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมสัปดาห์นี้นะคะ ปัญหาจุกจิกกวนใจเยอะเหมือนกัน ระวังมากหน่อยนะคะ กับเรื่องของการที่จะมีปัญหากับใครบางคน มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งได้สูงเหมือนกันนะนะคะ ไม่เข้าใจปัญหาอะไรกับใครบางคนพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณจะได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรมนะ ถ้าเราถูกสักอย่างไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าทำผิดก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ นั่นหมายถึงเรื่องของการงานคุณควรจะรอบคอบมากหน่อยนั่นเองนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็อยากให้ จัดสรรเรื่องเงินเป็นอย่างดีนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกจะเข้ามารบกวนเยอะเหมือนกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่แล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของความจู้จี้จุกจิกกวนใจนะ ไม่ว่าจากตัวคุณหรือจากตัวคนรักนั่นเอง อาจจะทำให้มีปัญหาการไม่เข้าใจกันได้นะคะ เรื่องของการตรวจเช็ค เออ อาจจะมีการเช็คกันนิดนึงแล้วซึ่งเราแบบไม่โอเคไงนะคะ หรือคนรักเราจะไม่โอเคได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเช็คของคนรักก็แอบๆนิดนึงนะคะ อาจจะโดนจับได้หรือมีปัญหากันก็ต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับนะคะชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนในสัปดาห์นี้โดดเด่นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่นะ หลายๆท่านได้รับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือสำหรับบางท่านที่มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยปวดหัวเหมือนกันนะคะ กับเรื่องของการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะ สำหรับเรื่องการเงินระวังนิดนึงค่ะ อาจจะมีของแตกหักพังเสียหายได้เหมือนกันปวดหัวเช่นกันกับเรื่องของการเสียหายตรงนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเป็นคนโสดล่ะจะเจอนะคะ คนธาตุไฟเข้ามานะ คนธาตุไฟก็คือราศีเมษสิงห์ธนู ถ้าไม่ใช่ธาตุไฟเขาจะเป็นคนที่นะคะคุยเก่งคล่องแคล่วนะคะ เป็นคนที่อาจจะเด็กกว่า ห้า ปีขึ้นไป หรือว่าเขาคนนั้นนะคะมีนิสัยที่เด็กกว่าเรานั่นเอง แต่การเข้ามาของคนคนนี้ก็ยังปวดหัวอยู่เหมือนกันนะ สำหรับคนที่มีคู่ก็ต้องระวังจะมีปัญหากับคนรักด้วยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษสัปดาห์นี้จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นล่ะนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างรู้สึกจะลงตัวมากขึ้นนะ ไม่ว่าเรื่องของการงานนะคะ เป็นเรื่องดีค่ะ อะไรๆจะชัดเจนขึ้นและลงตัวขึ้นด้วย จริงๆกุ้งก็มองว่าถูกเรื่องเลยไม่ว่าจะการเงินหรือว่าความรักก็ตาม แต่สำหรับชาวราศีเมษที่นะคะ มีคบอยู่หลายคนคุยอยู่หลายคน กุ้งว่าในสัปดาห์นี้น่าจะชัดเจนได้แล้วนะนะคะ น่าจะดีที่สุดสำหรับการที่จะลงตัวที่สุดในเรื่องของความรักค่ะ รับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงอาทิตย์นี้นะ มีเรื่องอะไรให้ต้องตัดสินใจหลายอย่าง หรือสำหรับบางท่านอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะโลเล หรือนะคะท่านที่รอคอยฟังข่าวฟังผลอะไรอยู่ อาทิตย์นี้น่าจะได้ลุ้นกันแล้วล่ะค่ะนะ หรืออาจจะเลทไปอาทิตย์หน้านิดนึงนะคะ เรื่องของการงานนะ ก็อาจจะมีอะไรให้ต้องตัดสินใจอย่างที่บอกก็ให้เชื่อเซนส์ตัวเองดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ใช้เงินอย่างรอบคอบนิดนึงในวีคนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เขาก็บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะ เออ แต่ยังเป็นไพ่ที่ต้องรอนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มาสัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้าต้องมาแล้วลักษณะเป็นคนธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูหรือลักษณะเขาเป็น The Emperor เอ้ย เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่นะคะเขาเรียกว่ามีตำแหน่งสูงกว่าอายุมากกว่าหรือวัยวุฒิที่สูงกว่าเราอย่างนั้นก็ใช่ เป็นคนที่มีคนรู้จักนะคะ หรือเป็นคนรวยหนึ่งในสามข้อนี้นะ ต้องติดโผมานะคะ ถึงจะเข้าเกณฑ์นะที่จะเข้ามาทำให้ชาวราศีพฤษภหวั่นไหวได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ ชาวราศีเมถุนโดดเด่นเรื่องของงานในที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หลายๆท่านสัปดาห์นี้ต้องเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ต้องระวังนิดนึงยังปวดหัววุ่นวายกับปัญหาที่คนอื่นเอาเข้ามาให้เหมือนกันนะคะ อืม หลายๆท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็อาจจะมีคนมารบกวนได้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ รบกวนอาจจะเอาเปรียบหรือมาหยิบยืมอะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ อาจจะพบรักจากการเดินทางได้นะคะ หรือว่าคนที่มีคู่แล้วต้องระวังนิดนึงนะ อาจจะมีปัญหาจากคนอื่นที่เข้ามาทำให้คุณกับคนรักมีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ หรือสำหรับบางท่านที่โสดนะคะ ถ้าไม่พบรักจากเรื่องของการเดินทางก็จะพบรักจาก โปรเจกต์ใหม่งานใหม่ที่คุณได้รับมอบหมายหรือว่าได้เริ่มต้นในสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎในสัปดาห์นี้โดดเด่นมากเรื่องของความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานะคะ แต่ดูแล้วก็ยังแอบๆอยู่นั่นหมายถึงว่าจะมีคนเข้ามาแอบชอบนะคะ หลายๆท่านมีคนเข้ามาแอบชอบแอบชื่นชมนะคะในสัปดาห์นี้ แต่สำหรับบางท่านมีคนแนะนำมาเลยล่ะนะคะ แนะนำให้รู้จักกับใครบางคนนะคะสำหรับคนโสด แต่ถ้าคนมีคู่แล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะ ส่วนเอ่อเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกรกฎก็อาจจะมีคนมาชักชวนเสนอโปรเจกต์อะไรให้คุณไปทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเงินก็โดดเด่นที่คุณจะสามารถนะคะซื้อมาขายไปนะคะ อะไรบางอย่างนะคะทำเงินได้ในสัปดาห์นี้ได้ค่านายหน้าอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการงาน ในสัปดาห์นี้อาจจะเน้นไปด้านวิชาการนิดนึงนะคะอาจจะได้ลงเรียนเพิ่มหรือต้องหาข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับการงานนะคะ ประมาณนี้เลย เรื่องการเงินไม่ค่อย โฟลว์ เท่าไหร่นะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีแบบฝืดๆนิดนึงด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ก็ให้ใจเย็นๆกันหน่อย กับคนที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์แห่งการงอนง้อกันนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นกับไพ่พระนะคะ อืม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าคุณเย็นลง และรู้จักที่จะให้อภัยกันให้มากหน่อยนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันสัปดาห์นี้ระวังให้มากๆนิดนึงนะคะ สิบดาบขึ้นมาแล้วเนอะ คุณมีโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของการงานได้สูงนะคะ พยายามรอบคอบนิดนึง ประณีตและใช้ความ เขาเรียกว่าบรรจงดีกว่าเนอะ ประดิษฐ์ประดอยในเรื่องของงานนิดนึงนะ จะได้ป้องกันเรื่องของความผิดพลาดตรงนี้นะคะ แต่ผลตอบแทนจริงๆถือว่าดีนะสำหรับท่านที่นะคะได้ อ่าเขาเรียกว่าทำธุรกิจส่วนตัวหรือได้รับเงินเป็นรายสัปดาห์รายวันหรืออะไรก็ตามผลตอบแทนจะดี แต่ระวังเรื่องความเสียหายตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ จริงๆแล้วชาวราศีกันนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องกระทบกระเทือนความรู้สึกเหมือนกันนะคะ เสียอกเสียใจน้อยอกน้อยใจอะไรกับคนรักหรือคนที่คุยด้วยนิดนึง แต่ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรไปไหนนะ ก็ยังพัฒนายังไปกันอยู่ แต่ว่ามันจะมีเรื่องหน่อยๆ หรือมีเรื่องเข้ามาเสียความรู้สึกนิดนึงนะคะ ค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้นะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นเช่นกันนะ หลายๆท่านได้เดินทางใกล้ๆนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้ด้วย จริงๆคุณก็มองทุกเรื่องนั่นแหละ อาจจะมาทั้งเรื่องงานนะคะ เรื่องความรักก็จะมีคนเข้ามา แต่ลักษณะคนใหม่ที่จะเข้ามาใน ชีวิตคุณเข้ามามีบทบาทและมาอิทธิพลกับชีวิตของชาวราศีตุลในช่วงนี้ก็จะเป็นคนธาตุลมเหมือนกันนี่แหละนะคะเป็นคนที่เกิดราศีกุมเมถุนตุลแต่ลักษณะคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณค่อนข้างจะกดดันนิดนึงเหมือนกันนะคะเออเข้ามาทำให้เราเหมือนกับมีความวิตกกังวลแล้วก็กังวลใจได้นิดนึงจริงๆไพ่บอกไม่ต้องกลัวค่ะ การเริ่มต้นใดๆก็ตามในสัปดาห์นี้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเพียงแต่อย่าวิตกกังวลหรือว่านอยจนเกินไปพยายามคิดบวกแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆคุณจะทำได้ดีแค่อย่าประมาทเท่านั้นก็พอนะคะค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะชาวราศีพิจิกในสัปดาห์นี้นะคะอืม ความรักดูแฮปปี้และสมหวังแล้วก็ดูมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วในสัปดาห์นี้ชาวราศีพิจิกเอาใจคนรักมากหน่อยนะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะที่จะสานความสัมพันธ์กันทำกิจกรรมร่วมกันเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันดีค่ะเรื่องของการงานก็เช่นกันท่านที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าดูว่าคุณจะมีความสุขกับเรื่องของการงานได้ดีปัญหาอะไรมีเข้ามาอย่ากังวลค่ะคุณจัดการได้แล้วคุณก็เอาอยู่ทุกๆปัญหาเลยนะคะสำหรับคนโสดพบรักกับใครบางคนที่คุณจะรู้สึกว้าวมากๆเลยนะคะในสัปดาห์นี้มีโอกาสได้เจอสูงนะคะคนใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ที่ชาวราศีพิจิกแล้วล่ะค่ะว่าจะ manage จัดการยังไงค่ะสำหรับราศีสุดท้ายนะคะราศีธนูค่ะราศีธนูเดือนนี้บอกเลยว่าวุ่นวายมากนะคะในสัปดาห์นี้นะคะมีปัญหาว่างานมันค่อนข้างจะยุ่งหรือวุ่นมากหน่อยหมุนในเรื่องของการงานดีๆนิดนึงเดี๋ยวมันจะค่อยๆลงตัวแล้วก็เข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะอ๋อค่อยๆจัดการจัดสรรกันไปนะเรื่องเงินก็เช่นกันนะคะวีคนี้เรียกว่าต้องหมุนเงินนิดนึงนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะหรือแม้แต่ท่านที่ทำงานประจำก็เถอะเดือนนี้เพราะได้มีค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามาเยอะแต่อย่างที่บอกค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดูวุ่นวายเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ลงตัวขึ้นจากการจัดการของเรานี่แหละส่วนเรื่องของความรักนะคะก็นิดนึงเนาะอาจจะมีบ้างนะคะที่อาจจะแบบ มีปัญหากันนะคะยุ่งกันเลยนะคะทั้งคู่เลยทั้งคุณทั้งคนรักนะคะแต่ความสัมพันธ์เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเช่นกันทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นทีฟมากหน่อยนะคะอาจจะมีช่วงเขาเรียกว่ามีช่วงขยันมีช่วงนิ่งนะคะเพราะฉะนั้นการ active และขยันมากขึ้นทำให้คุณเห็นเป้าหมายและความสำเร็จของคุณได้ไม่ยากนะคะชาวราศีธนูค่ะขอบคุณมากๆนะคะทั้งสิบสองราศีเลยนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังก็จะพยายามทำคลิปรายสัปดาห์ออกมาให้ทุกสัปดาห์เลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันโดยโดยจะเป็นภาพรวมนะคะแต่ถ้าอยากจะเช็คแบบเจาะลึกที่เป็นดวงของคุณเองก็แอดไลน์มาคุยกันนะคะที่ ไลน์ แอท เค ยู เอ็น จี ซี เอช เอ อี ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ